เดือดใช้ชอกชอกชอกมุมมีอย่างเช่นข้อไข่บ่<อ>ได้รับตาบก่อนรับจุเจรับปีนลังไอ้ฟุตอ,อ,อ่าพึ่งเด้อเดี๋ยพึ่งไหนเดี๋ยพึ่งมือนี่มือนี่มาได้ได้เนาะทุกคนเนาะพึ่งมือนี่สรักได้ขันมือนนะ่ะ สายหนึ่งสองช่ำโอ้ยชื่อตุอกตามาหายอยากได้รางวัลเด้ชืมีรางวัลอยู่บ่เนาะมีรางวัลอยู่บ่อานมีรางวัลชื่อ กับสบายดีสบายดีอ่าพอม่พี่น้องหมูเพือนเอฟซีเบอดสุขุสูคนเด้อพี่น้องเหนเนาะโดยมินิกายินดีตอนรับเข้าสู่ช่องอ่าตุศิษย์คายเดีอีกแล้วเนาะพอม่พี่น้องเลยอ่าโดยพี่น้องเนาะมื้อน,นี้ก็ได้พาพี่น้องและหมูเพื่อนมาหาน้องไอเดียพี่น้องเห้เนาะอ่าทุกคนเลย กาว่านี่บดีมานะ้าทุกคนเนาะบดีมาว่านี่เพราะวา่าขาเวียกแน่แต่เมื่อนี้มาหนะ้าทุกคนเนาะก็ได้พามาหาน้องไอดีเนะ่องด็กดีทุกคนเลยก็เป็นห่วงก็ชิดได้พามาอ,อัปเดตบ้งเนาะ,ะพี่น้องไอ้เนาวา่าห้องนำ้ำหรือว่าเฮือนหรือว่าเพิินเห็ดยังอยู่ขนะทุกคนเนาะกินข้าวกินน้ำได้บ่รดอวันอะไรเนานนนะ มืัอนี้กัอากาศตอนเช้าพี่น้องเอ้ยลมพัดฉี่คึ้คมเนี่ยจกักฉีตกเลยบ่มืัอนี้กับพี่น้องไอ้เน่าฝน,นกันเนาะกอัอากาศกับลมพัดกับฉีอยากเอาเอาเดี๋ยวกำบ่ได้ถึงขันห้อนเนาะทุกคนเลยไปทุกคนไปเดี๋ยวฉี่พาเข้าไปหาเนาะงไอเดียน้ำกันพี่น้องเนาะปะสบายดีทุกคนเนาะมป็นยู่เฮือนอยู่บ่ทุกคนเลย ไปจู่หัวกันยูบ่นาน้อบ่ไร้มมาบวานนีมมมม่ทุกคนเอ้ยอืมสบายดีมันยังลินขีดดินบ่ออันนี้ลินเครื่องขนาน้อยบอ่อโตเครื่องขนาน้อยพี่น,อน้องเอ้ยเนาะเห็ดยังเห็ดเค็คบ่อันี่ ป่ายีบเป็นต่แซ่บเท่เห็ดเค้กอีกเค้กยังอันนี้ฮะเค้กดินเออสบายดีละบ่สบายดีแล้วอ่อเค้กดินน่าจะคนเลยอืมอ่าฮะสบายดีพอเถอะโอ้เป็นอะไรคับแล้วเบิร์ดละบอบาดนีนแล้วหมดเลยนะยังไงอันนั้นขัดสี ยังยังทาสีบ่สีอือบู่ดยเข่าอาบเข่ายังได้บ่ยังไงยังมีสายน้ำโอ้ยังบ่ได้บ่บ่มีสายน้ำมีสายน้ำไม่ได้ยินเข้าไปอาบโอ้ยยังบ่มีสายน้ำทุกคนเลยอาทั้งบัตรียังเพิ่นคือว่าให้เบาเก้าเห็ดบ่ได้เห็ดบ่เห็ดเกิดเห็ดอันนี้แนะเขาแต่ใช้ชีนี่แหละทาสีนี่แหละอ่าอัน บดคือว่าเพิ่นว่ายโตสายตอันทอมาพี่บมแม็นบอยังบริษัทบอตอนผมมีเนาะบริษัทตอนนั้นยังบมดได้เนาะอืมแางยเแลลวบ่อออกมืสรุปแล้วนี่ยังบมได้เนาะโอ้คอยเห็นคอมเมนต์ทางเพื่อนคอมเมนต์มาในข้อบครัวมาบอเตียงจัดให้แล้วอ่ะยังบริจัดให้เนาะ อโอเคเดี๋ยวพาทุกคนไปเบิงก่อนทุกคน้องน้ำน้องไอเดียนะหลายคนว่าผมมีท่อระบายว่ะทุกคนมีอยู่เด้อทุกคนเอ้มีดีเนาะ้างขางนี่เนาะทุกคนเนาะอ่าเนาะมีแล้วทุกคนเอ้อะอาจจะบร่ได้ถ่ายให้เบิงมือหนอทุกคนเนาะมีอยู่เนาะ นี่เลยทุกคนนะเนาะกรเช็ดเฮ็ดเงี่ยงมาทางนี้เนาะทุกคนเนาะโอ้ยหูเบื่จังเลยเพื่อบนบะีเนาะยันมีเนี่ยมาตันเนาะก็จะพอดีอย่ดออกได้ย่ดออกเนาะอ่าทุกคนเลย มยมงลินคีลินเค็กบ่ออันนี้มีคนอยากได้เจ้าทรายนะอยากได้อยู่บอ่อเจ้าทรายนะได้เ่าเนี่ยมาเ่ยขันอยากได้มาล้มกันเลยขันอยากได้ไปล้างมือก้อนขันอยากได้ไไดล้างมือใส่เกือไปตูกมาล้มกันก่อนอย่าฟึ่งลิ้นตัวนี้ป้าก่อนมาได้จังลินให้น้องลินพอดีอาา่ถาไอ้ลูกมาลูกใช้เกิือเจ้าใช้เอาเกือไปไปล้างมือก่อน จะใา้เปื่อนได้จะหน่อยนะจะจีได้มาได้แลยเน,ะเนยานนะเออบอหุหอยเนยมแล้เป่าไปจีเปนเนมไปล้างมือก่อนล้างมือล้างแขนก่อนแนวเสือผัพี่น้องมนันอีมีแนวเสือผั Nhìn ừ nhắn Làng chấp chế làng mươi năm luôn, Chị hót khỏi bó khỏi bà đi mà mươi nâng Mẹn bó Bó đi chôm hà khỏi chăm bà chắc Anh à nhang anh น้อยเนาะกาลัางลิบคนไอ้เนาะลิบเครื่องข้น้อยโอ้เห็ดเ็กอ,อีกเนะาะเฮ็ดเค็กอ,อีกีชื่อแป้งไหมเพิ่นเห็ดลีเดี่เพิ่นจะเป็นบน่เนาะอ่าแป้งแบบของแท้แล้วแล้นั่งใช้สินั่งใช้ชน,ใชนั่งเชิงพี่บอนั่งในบ่อกนนั่ นังนอกบอรก no? นังท okay. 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 okay, in ี่บอหนังในมันอยากมืดเาะทุกคนเลยอ่าโอเคตนงนี้ละลูกไผ้อนาลูกบอเก้าบอลูกไผ่เลูกเบลูกอืฮ้ยอเจ้าเโอ้ยกินข่าแลวบ่ข้าตอนเช้าเลย ยัง่านนังได้ก็คือยังไม่ได้กินชวยอลไรยังไม่ได้กินอยู่บ่เนีย่ยโบอยากบอชอ่ะอ่าขากก่าวหาง,ง,งก็นึนาะเอ่วยนะเนี่ยเนี่ยนึกกินชวยอะไรไหมกินชวยอะไรนัน่นมันเป็นกระเพาะเจ็บกระเพาะเจ็บท้อง บสบายอีกบสบายอะไรกันเป็นยังเปืองยาแพทย์ยาหมอมาเนี also, ่ยอะแต่ก็เมื่อยนี่เนาะอือจิกินข้าวเช้าวกำนังมันข้าวช้าวแกแกกินแกปิ้งไก่ปิ้งไก่ไก่เหรอไก่อันเจ้าซื้อมาหนึ่งบ่ ยันว่าไก่ตดินั้นยังอยู่บ่อไก่อามานะเจ้าอยากเลี้ยงไก่ตีมีอยู่บ่อแนวขังไก่ชุ่มไก่เห็นไหมอยากได้อยู่บ่ออยากได้เด่เจ้าชีขังไว้ใช้มันจะมีบ่อนขังบ่อในเดินนี่เจ้าชีขังไว้อยู่ใช้ขันมีบนตลางไก่พักสีขาวนี่ไก่จ้าบ่อ อือตัวเดียวนั่นเอาตัวเดียวนั่นบอ้ยคำบัดเจ้าได้เพื่อนเห็ุเพื่อนให้เจ้าเนาะอืเอามาเลี้ยงหลายตูแล้วเนาะได้ซอกเศร้าแล้วบอแข่งอกเศร้าเลยเนาะอืมหันเป็นเป้าเลยดิบอเป็นเป้าเด้มักเท่อะไรเลี้ยงไก่มากคือพ่อตู้อะไอืมจะมาเลี้ยงไก่บุลูกโอไงไก่กับหมา เบะมาเสกใจด้วยมมดก่หได้หาได้เคลื่อนก่อนเนาะอ่าจังเรี <h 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 ่องคักรถเห็ดแบบเห็ดตะนางอ้อมเนาะคันมันจะเช่าได้มันคันแน่นะเห็ดเป็นพามคักได้ไหมเห็ดอ้เห็ดเป็นพามคักเนาะมาเปิดให้เราดูโอ้ ช่องชามือมันอีผลบริโต๊บุ่๊คตกบริโตต๊แต่มือข่อยมาหาเพื่อนดิเอ๊ตกะเต็มเบิกเบิกช่องสามมือก่อนผู้เนาะทุกคนเนาะเวลาเจ้าดินขีดดินนะเจ้าจะนั่งติดพื้นเด้อเจ้าะนั่งติดขีดดินเด้อะจะนั่งแบบนั่งโยนโย่เอาเนาะ นางยองยอเอาจะให้เครื่องเปื่อนเห็นบอกกับงามยุ่นี่บ่ได้เปื่อนไนไดนลินแล้วก็บรท่าบริเ็ณชส่เสื้อเนาะลินลินแล้วก็ไปล้างมือออกกับกินข้าวอย่าลืมเด็ดขาดล้างมือจิดินเบ่งเล็บมือนะเบ่งเอามาเบ่งใกล้เกี่ยงอยู่ดีเนาะนี่เบ่งไหมกินเถอเ้อบัง เดี๋ยวว่าเล็ยมือดำคันดำนี้ตัดออกเลยอ่าลงนะ้ด่าหอ่าอ่าจะายดิฮะจะจากได้อย่างนะจะชายบาบอกรับาไปออลงมาสิอองมาลงมะ Tạm hại cho cháu sai Trung khỏi bày đấy, khăn nhạc bày áo À Trung, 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 ôi mì hèn lê Lén bạp đi Đưa xoay, xoak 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 Bộ mì ăn เบาได้ร oh ับทาก่อนรับเจืกเกือรับปิดลังไอ้พุ่นอ่าพ <that> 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 ึ่งเด้ออย่าพึ่งไหนอย่าพึ่งมือเลยมือมันได้ได้ไดยเนาะทุกคนด้เนาะพึ่งมือไดยกี่รักได้ขันมือน่ะจะทรายหนึ่งสองช่ำ ดีใจเหรอะไรด,ดีใจดีใจเหรอไรเยสจละไปไปไปเตียงแม่งบ่าถากันเลยบ่หนี้บ่ได้เจ้าชายบ่ถากัจุงกันนะจุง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 มักอยู่บ่เนาะถืงใจเพิ่นอยู่บ่น้องเหน็นเนาะถืงใจอยู่บ่อเมือนน่อคืนเนาะเนาะเนาะเมื่อคืนเนาะ อ,อ่คือทักๆคือทั้งะแกะเลได้จะยิงมีแล้วแล้วก็มีจะชายพร้อมเห็นอะไรดายนั่งลงดีๆลูกนั่งลงดีๆีชายคือหัวนมแท้อ้ามันจังของแท้เนาะจังนันเพจะก,ก็จะบีบเลยเบ้างฮะ เบิ้งเห็นเพื่อนเบื้องน้ำดูปินหนามาดูร่อบจับสายร่อบหยับหยยับมางหยับเพเดอดิดินแบบนี้เด้อจะจะม่างจะจะตัดออกไหนผมโอเคแล้วบอกเนาะเอามาให้ปจิแกะไม่ติอยากแกไม่ติอยากมางเพื่อนนะชื่อหมลินเนาะ เติ oh, e oh, b b b no, no. Uh ้ยติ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 ้ยมือมือกางแงะได้บ่นี่ละมือกะโอ้งอกระได้ได้หน่ทุกคนฮั่นเอจิกระได้โอ้ขากระได้ตั้งลงกมึงรู้ตั้งได้บ่ตั้งได้บ่ตั้งไม่ได้บ่บ่ได้พี่น้องเนาะกือบกระมีบ่ลูกบ่หาเกือบกระมีบ่นี่เบิัง โอ้เกอบก็มีปะที่สมม่าเป็นเจ้าชายงามบะเฮ้ยสวัสดีน้องไอเดียเรายังไม่มีชื่อเลยตั้งชื่อให้เราด้วยตั้งชื่อให้แไม่ชื่อยังชื่อเจ้าชายเจ้าชายยังฮะเจ้าชายคนรอเจ้าชายคนรอโดยอ ชื่อนี่เท่นี่ชื่อนี่เบิ้งคอยจีตั้งให้น้องไอเดียเนาะชื่อชื่อตั้งประเทศเนาะเจ้าจชายไม่ขึ้นเจ้าชายไม่ขึ้นโอ้งามบ่งามอ่ะไม่ขึ้นเนาะมอ,องเงาแล้วบนี้เนาะมองเงาแล้วบบนี้เนาะอืมุ่นฝุ่นก่อนเพาบตุกตาคอยเอามาให้ได้ยั่งอยู่บ่ตุกตานั่นนะ่ะ ตุ๊กตายังขอมาให้ตุกตาหิ้เสาไม่นอนเสาเจ้านอนนั่อยู่บ่บ่อาะจ้าไ้ใช่ไ่าไปทงหิริถีดินเดิ่มเปื่อนเด้อยังได้อยู่บ่ตัวใหญ่เคยได้อยู่บ่เคยมีอยู่บ่อันนี้ฮะจะเกิดมานี่เคยมีอยู่บ่บ่เคยเจ้าลินแบบเจ้าหักษาเด้อเจ้าอย่ามั่งเจ้าอย่าเห็ดอันนั้นเด้อ À. nhăn nhăn mà đi chào nhìn cái đây là chào sai cái đây là nhăn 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 cả cưng tới nhanh ơ à, nhăn luôn ha à. cha cái đây luôn phun bò hả người Nhanh đây à. À, lò nó à. วันนี้เราได้มาอยู่กับน้องไอเดียแล้วนะทุกคนผมคือเจ้าชายไมเคิลผมจะอยู่กับน้องไอเดียจนจะไปอยู่กับน้องไอเดียไปตลอดชีวิตเลยไมเคิลวะเ <c oughs> จ้าชายไมเคิลเจ้าหญิงได้ไม่ชื่อเลย <c oughs> เจ้าหญิงก็สวยอเจ้าหญิงตั้งชื่อให้เจ้าหญิงเจ้าหญิงกับเจ้าหญิงลีโอนะ่า เจ้าหญิงเอลซ่าเอ้าเจ้าหญิงยังก็เิงอลซ่าเจ้าหิงอลซ่าเอลซ่าก็ไม่ขึ้นเนาะยังแต่ลูกเนาะงมานลยเนาะลูกอะชื่อเด็กหนูเด็กหนูเด็กดีบอคือคือโปใส่ชื่อน้องไอเดียเอาลูกเพิ่นเอาแล้วมีชื่อไหนดีอืมงามบออันนี้เแบบนุ่มเนาะเจ้าหญิงไม่ได้นุ่มใช่ไหม แข่งไดอันนี้บีบได้อันนี้เนาะบีบได้นุ่มได้เพราะอันจะบเบาเพง่ายดีจะยิงพัเจีงแข่งเขง็มนี่มือแข่งได้บบกเขียนคานี่้สวัสด,ดีสวัสด,ดีชาวโลกอ่าสวัสด,ดีน้องไอเดียผมชื่อไมเคิลน,นะครับทุกคนอ่าเจ้าเขียนชื่อเจ้าเป็นนะล่อโก จะเหียนหนังสืออะไอาอตอนใหเบนะมเอารัมื่ออื่นอาชิมาสอนกันมื่ออื่นเนาะมื่ออื่นเหียนหนังสือน้ำอื่นเนาะเฮียหนังสืออย่าลืมเนาะปึ้มปอนึงจะมีอยู่ป่ะปอึ่มสละสระอะไรอ่าบบมีปึ้มสลอะสละอะนะบบมีบอเจ้าเขียนเลขหนึ่งหอเลขชิก็ได้บะ เขียนเลขด้เบิร์เบอ่เขียนชื่อตัวเองก็เป็นเนาะเมื่ออื่นเมื่ออื่นแหละเมื่ออื่นแหละกันกันคันค่อยมาแหละนั่นก็บอเพิ่งหลินเฮาเฮียนก่อนเนาะมันจะเมื่ออื่นที่มาชนชันชื่อฮะชองจอะขาดจะขาดเชื่อไหมเชื่อไหมชงขาด,ขาดมาเม่อเม่นน่อยน้องมันเป็นบอลติดนั่นรเนางละ ว่าส่งนะทุกคนเดเฮอยว่าส่งขาดได้อันนี้เนาะส่งผมไม่จะขาดนะครับทุกคนเือ่าสเสือขะแบบโซ่หลังเดย้ำห้อนย้ำห้อนแล้วก็นุ่งเชือกกุ้นแบบเวลาเขาจะแกะก็กได้เด่นเป็นอันนี้<ก>เป็นเป็นกระดุมทุกคนเนาะจะพึ่งแกะเนาะเพราะว่าคนดูผมเยอะผมอายไม่ขึ้นนะอ่ คุณไมเคิลนาะตั้งชื่อให้เ <โด S 1> อ่าจะยอย <โด S 1> ่าลินเปื้อนลินไสขี้ดินเด้อบลินเด้อไสขี้ดินขันลินแล้วลินใช่แบบนี้แบบนี้ดึงอ่าเอาเพึงง่งนอนกันนอนบ่นอนได้แล้วนอนไม่ได้นอน,น้ึงด้วอ่ามีแบบเล็บอ่บอนอานี่นู่น น,นันจะตักป่ะนันจะตักจ้ะดุฮอืมหันคันหัวเลยปะนี่น like yeah, ี่จะบอกหูอันชื่อมาให้นะนี่เด้อคันอยู่หันบ่อคันเไหเดิฮะหันคันหัวเลยดิฮะอืมมีใจปะมีใจมีใจแหงปะ Hàng khăn hui lều. Anh chị hết nơi đây không bạn nha. à phải chị, đây không, ừ, ừ, chị, đây không, à, à, tụm tụm, ừ ừ, ôi mà, hài, lăng văn đi. chị อันนี่รางวัลเช้ออ่คอ,อ,อยกลับก่อนเด้อบันนี้เด้อเขาไปเวียกต่อก่อนเด้ออ่ามือเด้อคอยมาหาอีกบ่มืออือ่นเ้าเศษยังมืออื่น,นซื้อลูกแกยิงมาแมนอีกเรื่องหนึ่งเขียนตัวหน,นังสืออ่าถ้าเฮียนหนังสื้อมือเด้อซื้อลูกแกยิงมาเออคำเฮียนดี ทำเฮียนดีนี่ได้ลูกเฮียนดีเป็นเด็กดีเนาะบายบายลูกบายบายเพื่อนได้ขอบใจขอบใจเพื่อนลูกขอบใจเบิร์ทุกคนลูกขอบใจเทุกคนที่มาแพงน้องไอเดียมาแพงน้องไอเดียโอเคโอเคพี่น้องเบิดชูคูชูคนมูคูเนาะไปลังจากเพื่อนได้ของควรเนาะ เป็นได้ของลิบเพนก็ดีใจพี่น้องเอ้ยอ่าโดย pues ทุกคนเลยเนาะก็ยังใส่น้าเนาะก็เป็นสิ่งที่จําเป็นตอนนี้ก็ยังบ่มีน้องก็ยังได้อาบน้ำอยู่ทางนอกอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่มีน้ำอยู่ห้องน้ำันาต้องใส่ใสายยางทุกคนเอ้ยเนาะต้องใส่สายยางแต่เพิ่นก็ยังได้อาบน้ำอยู่นอกอยู่เนาะเพราะว่าได้ใช้สายยางทุกคนเหยเนาะ ว่าไ,ได้ใส่ชายางต้องใส่ชายางเพราะเป็นหิวมากม่ได้เพราะเพาเ็นตาตาไม่ค่อยดีพี่น้องเนาะยังขาดชาย okay? ชาง like ยอยู่กะถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะอันใดที่อยากช่วยเหลือน้องไอเดียเนาะพี่น้องทางชายางเพื่อนเนาะกะสามารถนะติดต่อตุชิตน้องไอเุชิตเป็นสะพานบุญให้ได้เด้อพี่น้องเอ้ยมู่คคู่ทุกคนเนาะทุชิตก็จะเป็นสะพานบุญให้น้องไอเดียทุกคนเอยเนาะ พราะว่าต้องใส่สายยางดึงมานี่นะทุกคนเนาะย้อนลงนี่ทุกคนเนอ้ยอ่ะโดยพี่น้องเนาะ,ะสุดท้ายนี่ก็มีแต่คำอวยพรเดอพี่น้องเอ,อ้ยเนาะยาพ่อเมีพี่น้อง fc บาชุกูสุคนอ่าจงมีสุขภาพแข็งแรงพี่น้องไอ้น้อง,อองอความเจ็บยาสุดได้ความไข้ยาสมีจงมีแต่ความสุขกายสบายใจพี่น้องเอ้ยเนาะ นอนหลับก็ให้ได้เงินหมืน่นนอนตื่นก็นให้ได้เงินแสนบัตรสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเอ้ยอ่าหมู่กับบ่อหามาพานม่านกับบ่อหามาเบียดเบิดรสุขุสู่คนเนาะทุกคนเอ้ยเนาะอฮะกะสุดท้ายนี่กะขอให้ทุกคนทีเบิงเ้งแล้วงกะเป็นกําลังใจให้ตัวชิดแนเะนาะกะกดไลค์กดแชร์กดซับซักให้แล้วก็บอกข่าวโฆษณาให้แนเนาะพี่น้องเนาะเพื่อให้ตัวชิดมีไรายได้ เพื่อไปช่วยเรือและก็ะบวงปันให้ผู้ทุกข์ยา่น้องเลยเนาะสุดท้านนี้ตุวชิดก็ขอเกล่าคำว่าสบายดี